Let's go. SISTTTAR Sister. Baby, stop breaking my heart. Oh no. You hurt me? No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, It's gonna be alright. Hey boys, Better make it right. Hey girls. We got your back. Got your back. Got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해.
อาเซียนการรวมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยมีผลต่อนักศึกษาอย่างไรบ้าง เรากำลังจะเข้า ตอนนี้ม.6 แล้วใช่ไหมครับ ปีหน้าเราเข้ามหาวิทยาลัย เชื่อไหมครับว่าเราเนี่ยเป็นคนรุ่นแรกที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน มันจะมีผลยังไงกับพวกเราบ้าง กับส่วนที่สองที่ผมจะนำเสนอก็คือ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยมีผลต่อการศึกษาไทยอย่างไร สถาบันการศึกษาไทย โรงเรียนของเรา วิทยาลัยที่เราได้เห็นไปแล้ว วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับ
말이면 되는 걸. 너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지쳐가. 시간이 갈수록 더 모르겠어. 좋아질수록 나는 더 아픈데 날 좀 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑을 알아. 내 맘만 아파. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 어떻게 내 맘을 알아. Don't let me down.
너 때문에 내가 미쳐. Why you tryna play games with me? 너로 인해 하루에도 나는 몇 번씩 up and down. Don't let me down. 난 울어 매일 밤. No, no. Stop breaking my heart. 너는 내 기분도 모르고 돌려. I got what you looking for. 한눈 팔지 마. 이게 내 마지막 경고. Oh no. This gon' be the last time.
사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는 걸. 너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지쳐가. 시간이 갈수록 더 모르겠어. 좋아질수록 나는 더 아픈데 날 좀 바라봐. Oh my boy, oh my boy, baby. 네가 무슨 사랑을 알아. 내 맘만 아파. Oh my boy, oh my boy, baby.
네가 어떻게 내 맘을 알아? Don't let me down, boy. 또 좋아질수록.
ค่ะอยากสอบถามท่านอธิการนะคะว่าทำไมถึงจัดโครงการแนะแนวอะค่ะที่จังหวัดขอนแก่นคะ
ครับก็จริงๆแล้วที่จังหวัดของขอนแก่นเนี่ยนะครับก็มี ผู้บริหารของเราเนี่ยก็ได้แนะนำนะครับว่าเป็นที่ที่ ต้องการโอกาสในการศึกษาอย่างมากนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของวิทยาลัยที่ว่าเราจะเอาโอกาสตรงนี้เนี่ยมานะครับซึ่งโอกาสที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็นโอกาสเฉพาะนักศึกษาได้เรียนรู้แต่เป็นโอกาสสำหรับครูอาจารย์ไม่ว่าของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามหรือครูอาจารย์ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะได้ร่วมกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็สร้างนวัตกรรมความรู้ในท้องถิ่นและในสังคมไทยให้มีมากขึ้นและหลังจากที่มาแล้วก็ดูเหมือนประสบความสำเร็จนะครับนักศึกษาเองก็ให้ความสนใจอย่างมากครูอาจารย์ต่างๆตอนนี้เราก็มีโครงการที่หลังเกิดขึ้นมาจากการพูดคุยกันเนี่ยอยู่หลายโครงการแล้วผมคิดว่าเราคงต้องสานต่อต่อไปครับภายในเวลาอันใกล้ก็คงจะได้เห็นนวัตกรรมการศึกษาจากครูอาจารย์จังหวัดของขอนแก่นแล้วก็อาจารย์ของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับ
ค่ะแนะนำชื่อนิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวสุภลักษณ์พรหมเมืองขวาค่ะ
ตอนนี้เขียนใบสมัครเนี่ยเขียนไว้สาขาอะไรมีสาขาในดวงใจคณะในดวงใจหรือยัง
ค่ะสำหรับหนูอยากเรียนนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์ใช่ไหมแล้วทำไมถึงอยากเรียนนิติศาสตร์
ก็หนูอยากเป็นทนายความค่ะ
อ๋อคืออาชีพในฝันเลยอยากเป็นทนายความมีความสนใจอะไรในด้านวิทยาลัยที่นี่คะ
ค่ะหนูเท่าที่ฟังมานะคะมวิทยาลัยนี้ก็แบบให้ความเป็นกันเองแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวกับนักศึกษาค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับพิสิทธิ์บุญวิชานะครับ
น้องมีคณะในใจหรือยังว่าอยากเรียนอะไร
น้องน้องที่ไม่ใช่จากโรงเรียนภูเวียงนะครับทั้งสองโรงมานั่งชิดตรงนี้เลยครับอาจารย์ขอเจอแป๊บ
สำหรับผมนะครับก็อยากเรียนคณะศึกษาศาสตร์นะครับเอกภาษาอังกฤษครับ
แล้วทำไมถึงอยากเรียนสาขานี้
ที่ไม่ใช่ภูเวียงวิทยาคมนะครับทั้งสองมาจากโรงเรียนอะไรนะ
เพราะว่าภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราด้วยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนครับไปอยู่นี่ลูก
ถ้าเกิดเราได้ภาษาแล้วเราก็สามารถไปที่ไหนก็ได้ค่ะ
น้องนะครับขยับได้เลยครับขยับมาเลยแป๊บนึง
แล้วมีอาชีพในใจไหมว่าเอ้ยฉันจบมาแล้วฉันจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ขยับมาเลยครับ
ก็ครูนี่แหละครับ <laughs>
เป็นอาจารย์เป็นคุณครูเนาะเป็นพ่อพิมพ์เอ้ยหรือแม่พิมพ์แห่งชาติใช่ไหมอ๋อโอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอเวลาอาจารย์5 นาทีลูกแป๊บเดียว ขอโค้ดแป๊บเดียวนะว่าสำหรับคน
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อนางสาวเฟื่องฟ้าบางตาค่ะ
ที่ ยังไม่มีที่เรียนพอดีอาจารย์คุยกับท่านอาจารย์แล้วขอโค้ดแป๊บเดียวว่า
มีคณะในใจหรือยังว่าอยากเรียนคณะอะไร
มีแล้วค่ะก็พยาบาลศาสตร์บัณฑิตค่ะ
โรงเรียนเวียงบงกชใช่ไหมครับ
อยากเป็นพยาบาลใช่ไหม
ใครที่มีโควต้าเรายกมือขึ้นครับ
แล้ว ทำไมถึงอยากเป็นพยาบาล
ที่ได้โควต้าแล้ว
เพราะว่าพยาบาลมันเป็นคือปัจจุบันนี่ก็คือมันเป็นคณะสำคัญแล้วอีกอย่างมันจะก้าวสู่อาเซียนด้วยใช่ไหมคะแล้วพยาบาลนี่มันสามารถที่จะ
ราชภัฏขอนแก่นสารคามซิตี้ได้ยังครับ ผมไม่มีเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอครับ แล้ว
เข้าไปทำงานในประเทศอาเซียนได้ด้วยค่ะและมันก็แบบเป็น
ที่ไหนครับยกมือที่ไหนครับลูก อ๋อราชภัฏเลย
สิ่งสำคัญที่ต้องช่วยเหลือแบบ
พูดภาคฉานมากไปไหมที่ใช้เทคโนโลยีสยามไปไหม
ผู้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
อยากโกอินเตอร์เป็นพยาบาลโกอินเตอร์ด้วยใช่ไหม
นะไปอยู่ด้วยกันไหมไปอยู่นิติศาสตร์ไหม
ค่ะแล้วอีกอย่างมันเห็นบอกว่า
ไปไหมลูกไปไหม
พยาบาลในปัจจุบันเนี่ยมันสามารถเป็นแอร์โฮสเตสได้ด้วยค่ะ
เอางี้นะแต่พูดเดียวใครที่อยากเรียนสาธารณสุข
อ๋อ คืออยากควบสองอาชีพว่างั้นไปสบายใช่ไหมโอเคขอบคุณมากค่ะ
สาธารณสุขนะ ใครอยากเรียนสาธารณสุขนะครับ เดี๋ยวคุยกับอาจารย์
ค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับกับผมชื่อนายคเนศแสนอูครับ อยู่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ระดับไหนคะ
ระดับชั้นม.6 ครับ
มีคณะในใจหรือยังว่าอยากจะต่ออะไร
มีแล้วครับก็อยากเรียน ครุศาสตร์ครับ เอกภาษาไทยครับ
อยากเป็นครูอยากเป็นอะไรอย่างนี้เหรอ
ครับผมชอบเป็นครูครับ
แต่พี่เห็นเรายืนถ่ายรูปให้เมื่อกี้ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยไม่สนใจเกี่ยวกับด้านถ่ายรูปถ่ายภาพอย่างนี้เหรอ
อ๋อก็สนใจครับ
แต่ก็ยังสองจิตสองใจอยู่ใช่ไหม
ครับก็ยังสองจิตสองจิตใจสองจิตสองใจอยู่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
นางสาวยุวดีศรีซุยค่ะ
ค่ะน้องสนใจสมัครคณะอะไรคะ
สาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
อ๋อทำไมถึงอยากเรียนคณะเนี้ยคะ
ก็ชอบแล้วก็ดูแลผู้ป่วยอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อ แบบว่าเรียนจบแล้วอยากจะเป็นอะไรอะคะ
ก็ทำงานอยู่อนามัยอย่างนี้ค่ะ
อ๋อชอบดูแลผู้ป่วย take care อ๋อขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลันทิมาธรศรีทนค่ะ อยู่โรงเรียนภูเวียงวิทยาคมค่ะ
ค่ะขอสอบถามหน่อยนะคะว่าทว่าในนี้น้องลงเลือกที่จะเรียนอะไรคะ
อ๋อ การโรงแรมค่ะ เพราะว่าชอบที่จะให้บริการค่ะ
แล้วอาชีพที่น้องอยากจะทำคืออะไรคะ
ก็เป็นเชฟก็ได้ค่ะ ชอบการทำอาหารค่ะ
ต้องทำอาหารอร่อยแน่ๆเลย มีแรงบันดาลใจอะไรถึงอยากจะเรียนคณะนี้คะ
ก็ มีรุ่นพี่หลายๆคนที่ไปเรียนก็ประสบความสำเร็จเยอะอะค่ะ ก็เลยชอบค่ะ
น้องรู้สึกอย่างไรกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์คะ
ชอบมากค่ะ เวลาที่อาจารย์สั่งให้เด็กทำกับข้าว ก็เป็นคนที่เฮฮาชอบมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ